ฝากของฝาก
ของฝากผอ
อืม
ใส่กระถางเอาเด้อครับ แต่ว่าย่ำนี่มันสีบ่ปานใดดอก
โอ้สวยมาก
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
โอ้ไม่ธรรมดานะนี่เยอะมาก
อันนั้นไม้ป่าก้านดำ
เอาไปเป็น
อ๋อโอ้สวย
เชื้อพันธุ์ได้
ใส่จาน
มาก
ไหม
ใส่กระถางที่สวยมันสวยอีเนาน่ะ
โอ้สวยมากเลย
มัน
เอาไปเป็นเชื้อพันธุ์ได้ปะ
เลี้ยงง่ายมันเยอะมันเลยถูกเฉยๆจริงๆมันสวยมาก
อืม ไปชูเกียรติไปขึ้นรถเฮา
ถ้ามันเลี้ยงยากลองดูดิ อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้สวยมาก
ใครยังไม่ได้
นะครบคนครบคน
เอาหนูเอา
ครบคนครบคน
อืม
ครบคนครบคน
มันแล้ว
<laughs>
ตัวนี้สวย
คุณนะผมผ่าหัวดูดินะ
ขอต้นนี้ได้ไหม
โอ้ได้หลายตัวนี้
ได้ได้อันนี้ต้นนี้
ผีเสื้อ
มีสีแดงด้วยจอย
ผีเสื้อชมพูเยอะมากเลยนะ
อันนี้อะไร
ไม้ป่าก้านดำ
ไปเป็นเชื้อพันธุ์ได้ไหม
ไม้ป่าก้านดำอันนั้นผ่าหัว
อืม
เอาพี่ไปเป็นเชื้อพันธุ์นะจักหน่อย
ปลาหัว
ซุ่มนี่สิเป็นหัวเลยเหรอแต่ว่าอันนี้หัวบ่ใหญ่
เดี๋ยวอัน
โอ้เป็นไงอ่ะ
เป็นพี่หรือเป็นน้องกันนี่
ผมเกิด25ครับ
สองหาเป็นรุ่นพี่ค่ะ หนูสิไปแบ่งเพิ่นดอก
อืม
หนูสิไปเป็นนั่นเชื้อพันธุ์ไว้สพ3
โอ้ยของเขาเยอะมากนะนี่
ผมขาย พวกไก่เสื้อพวกใบใหญ่นี่ผมขายไปหลายแล้วนี่อันนี้ของอีสานใบน้อย
พี่เอาไปตลาด
อืม
แต่ว่าของไอ้ของแต่ผมเดี๋ยวมันใบใหญ่ซ้ำพี่ละ
โอ้เหรอ
ใบใหญ่สวยมากเลย
แต่สีสวยเนาะ
พี่สร้างมาแต่ไต่เหรอเนี่ย พี่สร้างมาแต่ไต่เหรอ
สั่งมาตัวถีบแต่ว่าส่วนมากสิมาจากทางใต้ครับ
แล้วมา มีอีกอย่างอีกไกเซอร์อันเล็กนะคะ
นี่บ่
มีกระทั่งกล้วย
ไอ้พวกนี้ผีเสื้อผ้าหัว
ผีเสื้อ
เต็มไปหมดเลยพุ่นน่ะผมได้มาเมื่อกี้หัวที่ผมพาได้เป็นร้อยพุ่นเห็นบ่เต็มหมด
โอ้
มันเป็นไอ้อันนั้นบ่คะพี่
โอ้จะเป็นคนอันนั้นเติบได้นี่
สาวน้อยปลาแป้งบ่แม่นบ่
โมเมนสาวน้อยใช่หรอสาวน้อยผมบ่ค่อยมีหลายดอก มันปนกันอยู่พี่ นี่สาวน้อยน่ะ
ของพี่ชอน
อันนี้หัวใหญ่
อืมโอ้
สาวน้อยปะแป้ง
โอ้นี่เต็มเลยอันนี้มีลูกด้วยอืม
ลูกมันหัวใหญ่เท่ากำปั้นเนี่ยอาจารย์
โอ
อ๋อ้
โอ้สวยสวย
สาวน้อยปะแป้งนู่นน่ะนู่นน่ะต้นนึง
อืม โอ้เป็น
ผมมีถุงแบบนี้20 ถุงเนี่ย
คน มีความสามารถเรื่องการเพาะพร้อมตัวนี้
ถุงเนี่ย มันขายไม่ออกมันมีเยอะไงผมเลยจะทำให้เป็นฟอร์มกอเขาจะไปขายตอนใหญ่ๆตอนมันโตอย่างเงี้ยนะจะเอาไปขายเนี่ย
อืมอืม อ๋อ
มันจริงๆมันต้องทำไม้ค้ำครับมันต้องทำไม้ค้ำ
มันต้นมันอ่อนใช่ไหมหรือว่ามันชอบมันไม่ชอบแดด
นี่ต้องค้ำใช่ครับ
มันชอบแดดไหม
อืม
มันหลมมันหลม
ไอตัวนี้ทนมันอยู่บ้านเรามานานแล้วมันทนโดนแดดได้
อืม อืม
บางตัวก็ไม่ชอบอีเหนาอยู่ในร่มได้อยู่ในแดดได้ยิ่งแดดยิ่งขาวไอเนี่ย
อ๋อเหรอ
นี่แดดตอนบ่ายเต็มๆเลยเนี่ยสาดเข้ามาเนี่ย
อันนี้ต้นอะไรนะแก้วสารพัด
ไม่ใช่ครับไอ้นี้เป็นบอลดำสตูลครับ
ใช่ไหม อ้าวเหรออ๋อ
มีแก้วสารพัดนึกตัวนี้
เออใช่ใช่เออเออเอออ๋อใบตัวนั้นจะ
มันต่างกันอยู่นะ ครับ
คมกว่าเนาะใบคมยาว
อันนี้มันเอิ้นหยังคะ
ไอ้มรกตแดงที่โดมรกตแดง
แพง
นี่ศูนย์เท่าไหร่ได้แบบไร
พี่ขายแพงบ่
ผมตัดขอสั้น เอาขายให้ซื้อ
อืม
หนูอยากหนูขอต้นนี้หน่อยบ่
นี่ทีเด็ด
หนูมักแบบนี้
เอาต้นน้อยบ่ต้นนี้มันใหญ่
ต้นไหนใหญ่ๆเอาไม่ ซื้อมา มันใหญ่ๆงามๆ
ต้นใดก็ได้จะเอามาเลย
โอ้ยหาตัวพอที่บนนี่นอนไหม
พุ่นเหรอ
นอน
อืม
มีที่มาฉีด
ป๊าด เห็นแตะขี่บนนี่ตัวอยู่ไสล่ะบนนี่
เอามันกินอันใบไปหมดแล้วนะ
เจอแล้วนี่
อุ้ย
โอ้ พี่หนูสูนมาสารนั้นมากัดต้นไม้หนู
คันต้นแพงนี่ผมเครียดดินี่
เอาไม้หนูตีนถือไปซะ
อืม อ๋อ
ป๊าดเห็นแล้ว เอาอาจารย์
อ๋อ
เอา
ขอบคุณค่ะ พี่โล
นี่มันว่ายน้ำได้
ตัวนี้แยกได้ไหมพี่พึ่ง
ตรงนี้มันเยอะเนี่ยแต่มันไม่ได้ยังไม่ได้ใส่กระถาง
ค่ะ
ถ้าแต่ก่อน
ตัว
ได้ค่ะ
ต้นใส่ซุ่มเดียวๆนี่เรา
นี้เลิกน้อยอยู่
อ๋อได้ค่ะ
ไปครับ
เดี๋ยวมันจะมี
เดี๋ยวสิไปเคลียร์ออกดอก
อันนี้มา
โอ้เอาไปเลี้ยงก็ได้ครับ เป็นอย่างอื่นแล้ว มันย้ายต้นได้ด้วยนะ
อืม
เนี่ยต้นนี้จะหมดมันหมดไปแล้ว2 ต้น
อืมค่ะ
อืม
อืมอ้าวพี่ชูเราโอ้
ที่เสียบแท้
โอ
ป้าก็แจกคักแท้
้
อยากละหัน
ครับของมันหลายอยู่
อืม
นี่ไงแบ็กเมจิก
ขอแก้ทางเพราะเราหลายอย่างมันเกรงใจ
นี่แบ็กเมจิกผมนะ
แบ็กเมจิกอยู่บ้านเอออยู่บ้านเราแบ็กเมจิกใช่ไหมจอยของที่อันนั้นเอาให้พี่นะ
นี่ต้นแม่มัน อันนี้
เพราะเบิ่งบ่อยู่ดอกค่ะ
อ่ะต้นนี้อะไร
ช้างลาก
อ๋อ
จอยอันที่เราดูกันที่บนภูนั่นหรือเปล่า
ได้ ได้เดี๋ยว เอาตามนั่นแหละค่ะอาจารย์เดี๋ยว
มันมีแดงกับดำนะนั่นดำ
โอเคโอเคค่ะค่ะ
อ๋อดำนี่สวยเนาะ
อันนี้เขียว อันนี้เรียกสบู่เหล็กอันนี้เรียกช้างลากหรือว่า
เนี่ยเหรออ๋อ
ช้างลากใช่ไหมนี่
เผือกใหญ่ เผือกใหญ่ครับเผือกใหญ่กับช้างลากอันเดียวกันหัวมัน
ช้างลาก
อืม
กินได้เป็นเผือกแต่ไม่อร่อย
อืมอืม
อันนี้คือ
อ๋อ
อันนั้นคือ
เผือก เผือก
เผือกฟักไข่บอนฟักไข่คนไตอื่นบอนฟักไข่ มันอยู่น้ำบานเฮาครับ
อืม
อยู่น้ำบานเฮานี่ช่างไอ้นี่ก็สบู่เหล็กนี่ลูกมัน
เออเอาให้เฮาจากต้นหน่อยจอย
นั่นน่ะต้นแม่มันนะนี่แม่มัน
อันนี้มีหนูมี
ใบแหลมใช่ไหม
มันคนละอย่างกันกับเผือกฟักไข่นะครับ
อืม
พี่ซื้อหัวมันมาติ
ผมซื้อต้นนี้แม่นมามันมีดินติดมานำก็เลยมาล้างรากออกไข่เต็มเลย ไข่ 20 กว่าหน่วย
อันนี้คืออะไรพี่อ๋อด้านลายมีแล้วตัวนี้
อืม
อันนี้มันบอนกระดาษตามข้างทางธรรมดานู่นต้นใหญ่มัน
อืม
มีแล้วมีแล้ว
โบดาง
เอาแนวใดบ่มีนี่ล่ะที่มาขอเป็นเพียคันอันนี้คือ
เอาอันนี้ไปเบิ่งเนี่ยมันงามอยู่ดิแต่มันเป็นบอนทั่วไปมันก็เลย
อ๋อบอลกินแม่นบ่
โอ้มีลูกด้วย
บอลกินบอลหวานแม่นบ่
แกงได้อยู่แต่ว่าขั้นเพิ่นว่าเนี่ยนั่นแม่มันน่ะเนี่ยนั่นแม่มัน
ต้นอะไรไอ้บอนอะไร
น่ะยอๆน่ะ
ใบมันเป็นไอ้นี่ใช่ไหม
ยักษ์เขียวหัวใจยักษ์เขียวเขาเรียก
อ๋อ
Heart of Jungle อ๋อ
อ๋อเป็นรูป
ไม่ใช่
โอเค
หัวใจ
จังเกิล ยักษ์เขียว
ยักษ์เขียว
อืมมีหน่อเล็กด้วย
คือภาษาอังกฤษยังจำบ่ได้
อ๋อ โอ้อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
นั่นจังเกิลนั่นต้นนี้หน่อยเด่นดำๆน่ะ ไอ้นั่นละต้นเมื่อกี้นั่นละผมเอาไหลมาช่ำ
อ๋อ Jungle นั่นเหรอ
แม่ต้นเดียวได้เป็นร้อยอาจารย์
โอ
ดูดิเนี่ยใช่หมดเลยเนี่ย
้
พี่เอาไปขายยังไงนี่เอาไปขายยังไง
เอาไปขายจังใด
เอาไปตลาดนั่นบ่
เอาใส่เก๋งรถไปเลยเหรออัด
อ๋อ
ใส่ข้างหลังบ่ได้ลมสิพัด
เราตั้งราคาเองเลย
แม่นครับห้องเอาเลยบ่ได้ติดป้าย
อืม
อันนี้แม่ไม้
นี่
แบ็คไอ window
นี่ละแมงมุมนี่ละตัวมันจะตรงนี้มันจะลาย
อันนี้บาฟาโล
ไม่ใช่อันนี้ก็จะเป็นไอ้นั่นแหละ
บอลธรรมดา บอลเหรอ
ไอ้ jungle อ่ะ Heart of Jungle อ่ะ
Heart of Jungle อ๋ออันนี้
ครับ
อืม
นั่นฟอลโล่ต้นละ 2,000 น่ะ
ต้นละ
นู่นนั่น
นี่บอกต้นละ 2,000รอด
สีรอดบ่
โอ้นี่
พี่รอดรอด
ขอให้ใบที่ 3
โอ้มาแล้วมาแล้วทำไมได้เอาแช่ในน้ำไว้ด้วย
มันเลี้ยงน้ำค่ะ
มันแห้งไม่ได้ครับ
อืม
หน้าหนาวมันจะชะงักอยู่พี่
ผมอบมันกำลังจะตายเพราะผมอบนี่แหละไม่รู้เป็นไรมันเลี้ยงยาก
แต่ว่าถ้าพี่ไม่อยากเสี่ยงอ่ะ
อืม
เขามาส่งมันสวยมากเลยนะ
ถ้าไม่อยากเสี่ยงอ่ะคือถ้ากล้าเสี่ยงอ่ะเปลี่ยนดิน
ผมเพิ่งเปลี่ยนใหม่นี่ครับได้มาจากเขามันกระถางเล็กนิดเดียวกระถาง2 นิ้ว
หรือลาก
อืม
กระถางมันหน่อยนั่นแหละอยู่กรุงเทพสัปดาห์หนึ่งไงที่ไปอบรมน่ะ
ใส่คือว่าใส่สแฟก คือว่าใส่สแฟกน้ำบ่น่ะก็พิษหมด
อืม ผู้ใดรดน้ำให้บัดนี้ยามบ่อยู่ฝากไผ
มีคนเขาเว้นก็โทรมาฝากที่นั่น
อืม
อ๋ อันนี้
อืม
หลังบ้านผมมีอีกแต่
เดี๋ยวหลังปีใหม่มันก็ฟื้น
หลังบ้านผมเลี้ยงไก่ชนผมจะเอาไก่ชนออกหมดแล้วพวกนี้จะไปอยู่หลังบ้านบ้าง
จะเอาต้นสีอย่างนี้ ต้นที่เขามีเยอะๆอืม
ต้นนี้บอกคะหนูยังไม่มีผีเสื้อเลยพี่
ผีเสื้อชมพูครับ
เอาให้จักต้นหน่อย
เอาพุละต้นครับ
อ่ะพูดละต้น
ใบมันใหญ่นะเนี่ย
ได้ละไปไปยังพันได้ผีเสื้อ
ใบใหญ่เท่านี้เลยนะเนี่ยใบใหญ่มันจะมีสีชมพูเยอะจะสวยมากเลย
แล้วแต่เพิ่นสิให้
เอามาเลย
ใจเอาไว้เป็นคนหลัง
อืมมันหลายแล้วมันบ่
ลูกมันเบบี้เบบี้
มันหลายแล้ว
ใหญ่ไว้ครับ
เดี๋ยวไปแบ่งกันก็ได้ค่ะ
อายุบ่ทันฮอด2 เดือนนี่ครับนี่ ใหญ่ไว้อีหลี
มันไม่ใช่ไอ้อันนี้
เอาไปเลยค่ะเอาครบคนไปเลยค่ะ
ครบคนครับคนครบคนครับ
มาจอยจอย
พอแล้ว
อันนี้
จอย
ไอ้นี่สาวน้อยมันปนมาสาวน้อย
สาวน้อยไม่ใช่
อืม
สาวน้อยปะแป้ง
ผีเสื้อชมพู
บอนแกงบอนหวานก็มีเด้อครับ
บอนหวานมีแล้วไม่เอา
บอนหวานดิบ่แม่นทุนเด้ บอนหวานเด้
เออมีบอนหวานมี
อืม
บอนหวานที่บ่คั้นน่ะ
จ้ะนี่อยู่บอนหวานบ่คัน
มีเสน่ห์จันทร์หอมบ่
เออแกว่าเป็น
นี่จันหอมมันหอมบ่ทุกอันเด้จาน
แต่ว่าจันทร์หอมมันสิหอมอีหลีเด้หอมแบบ
แม่นบ่คุณ หลังบ้านเสน่ห์จันอยู่หลังบ้านมันออกไกลครับ
อ๋ออันนี้เสน่ห์จันทร์แต่ว่ามันสิเป็น จันทร์อหย่างหลายอันแต่ว่าอันจันทร์หอมมันหอมมากเลย
ครับ เฮาตัดใบมันสิก็หอมเด้ครับ
ดูต้นไม้เขาเยอะมาก
ดีใจ
อ๋อนี่คือการอบก็คือทำแบบนี้
ผม รอจังหวะถนนคนเดินเปิดผมขายถนนคนเดินด้วยครับผมมีแผงอยู่ถนนคนเดิน
อืม
เป็นแต่ได้เงินหลายอยู่ค่ะมีแต่ต้นงาม
อันนี้คืออบไว้ตินี่อบไว้เนาะ
นี่สาธุแม่นครับนี่ละเพชรเจ็ดสีนะครับอาจารย์
อ๋อ
เดี๋ยว
5 เดือน
ขอดูหน่อยได้ไหม
ได้ซ้ำนี่ละ
แค่เจ็ดสี
4 เดือนกว่าเหรอกรกฎาปลายเดือ
เขาอบเราอบ
เอามาเท่าไหร่นะ
นกรกฎา
เราอบไว้
2,000
เม็ดละ2,000
เนาะ2,000เลยเหรอพี่
นี่เพิ่งงอก
กำลังขึ้นแล้วกำลังขึ้นมาแล้ว
อ๋อรอดแล้วแหละถ้าอย่างนี้รอดแล้ว
เอาเงินให้มันจังงอก
อืม
พี่นี่ตัวนี้งามซื้อตัวหยังคะ
ได้
จ้ะ
บับเบิ้ล
เออ
บับเบิ้ล800ได้มาบ่ทันเห็นยังอยู่
อืม
โอ้พี่งามงามเรียกมาอีกค่ะ
งาม
อันนี้คือทูนเหรอ
ต้นเมื่อกี้ต้นที่ให้เจ้าไปนะไอ้ยักษ์เขียวน่ะ
ทั้งละ อ๋อยักษ์เขียว
หนามันที่หย่อยังมันไงอัน
อืม
อันนี้งาม
นี้รุ่นให้มันด่างนี่อันนี้สิด้วยคันมันด่าง
อ๋อ
อันนี้คือ
มีไอ้อย่างก็หนุมานยังหรือเปล่า
โหลาโหลา
หูช้างหูช้างหูช้างเป็นหูลาดิ
อ๋อ เอออันนี้ละ
หูช้างขอมันสิยักษ์ขอมันสิยักษ์
เอออันนี้มันจะแพง
ตัวนั้นไหมพี่
นี่ละหูลากระดาษ
นี่ใบมันจะหนาใช่ไหม
เอออันนี้หนูไม่มี
ต้นเจ้าจับมันเด้อที่ว่าการไล่ๆได้ลูกมันน่ะลูกต้นนี้เลยล่ะ
เอาหนูมีการล่าอยู่แต่ว่าการหนูว่ามี
อันนั้นน่ะแม่มันงามมันยังลูกบ่งามสองต้น
เออนี่สวยมากนี่ต้นนี้น่ะ
ต้นเนี้ยแม่มันกระดูกตรงนี้เหลืองหมดเลยนะครับเหลืองหมดเลยเนี่ย
เออ เออเหรอเออ
โหรากระดูกทอง
อ๋อเหรอ
อ๋อตัวหนูเอาเหรอ
ผมเลยคิดว่าโมเมนคนละอันที่ครับผมจะเอาต้นนั้น อันนี้ผมคิดว่าผมถือหลอก
พี่นี่พี่ขายตัวละจักบาท
แต่ในนอกผมขาย50 บาทนึง
อืม
มันซื้ออหย่างก่อน ออมออมออมหน้า
อันนี้ ออมนาค
ออมหน้า
ออมนาค
อืม
ผมมี20กว่าต้นผมขายเหลือ2 ต้น
หมายถึงว่าตรงเนี้ยมันเป็นสีขาวเลย
สีทองครับจานสีเหลืองใช่แม่มันอ่ะ
สีทองเลยโอ้เหรอ
น้องผู้ยอ
เออแต่ว่าอันนี้มันไม่
ลูกออกมามันไม่ทอง
เหลือง
ผมเลยสงสัยว่ามันหลอกผมหรือเปล่ามันเป็นข้อตานะครับข้อตามา
อืมอืมอืม
มันได้มาตาเดียวแต่นี่ลูกตัวนี้เป็นลูกของต้นนี้
แต่สวยนะ ดูตรงก้านเขาสวยแล้วเหมือนเขาเรียกว่ามีอะไร
มันเริ่มแล้วแหละเนี่ยมันเริ่มแล้วเริ่ม
มีครีบหรือมีขานะเขาเรียกอะไรนะตรงหูตรงเนี้ยไหม
หูบอกไหนครับ
ข้อตรงนี้ไหมเขาเอื่นเนี่ย
ก้านเนาะ
บอตรงเนี่ย
ผมจะไป